อันนี้พี่สาวผมครับเอ้ยหวัดดี สุดสวยครับ พี่กิมไลอ่าเศรษฐีได้นี่
สวัสดีค่ะ บอแมนแก่ข่าวเนี่ยยัง
ครับ เศรษฐี
แก่ข่าวเลยสิ
เศรษฐีเอ้ย
แก่ข่าวแก่ข่าว
พี่สาวผม พี่สาวผม
จ้ะ
พี่สาวผม
เดี๋ยวจะเอาเอาเอผูกเซี่ยวกับน้องสาย
ว่า
จ้ะ
พี่สาวผม
เพิ่งเอามาเพิ่งให้กลับมาเฮ็ดงาน
อืม
ว่า
สวนมันบ่มีคนเบิงสวนนั่นไม่มันได้มันคงขายได้เบิดแล้ว
ว่า
ที่นี่บ่มีคนเบิง
พี่กิมไลปราจีนบุรีบ่มีผู้ใดใหม่หลายซ้ำเอื้อยเฉพาะอาณาจักรที่ไอ้ไทยเบิ่งนี่สุดพุ่น ครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกนะโอ้น้องโอ
อันนี้อันนี้อันนี้น้องไส้ล่ะเอ้ยเอ้ยน้องไส้กลาง
โอพจนา
เสียงดีขนาดเลย
ครับ
โอ้ย
ยื้อ
ได้เบิ่งบ่มันน่ะลำเลือง
ลาวัดดีเอ้ย
เออ
เงาะปลาดิ
บักงอปลาบักงอปลา
เงาะ
อืมบักงอปลา
เคยเบิงอยู่เคยอยู่เคย
เออ เออ
บักงอปลา
เบิงอยู่เสียงดีดี
นี่เอื้อย
เห็นบ่
น้อง
พี่สาวเฮา
ว่าพี่เอ๋บอกให้ฟังบ่เศร้าเถื่อไปหาเอื้อยไปหาเอื้อย
ผมเบาอยู่ได้อันวันนั้น
เออ ลูกค้าก็มาเอายุ่งยังยุ่งยังตายเบิดก่อนนะเนาะ
เอาหมดก่อนน้องแล้วเนาะเจ้
ตัวซาซุกเอเอ
สุกไป
พาพากันคุยว่ามามาเยี่ยมเอื่อยมา
คือสร้างถูกสั่ง
อืม
ยามเอื่อยพอมีเอื่อยอยู่นี่
จ้า
กับลูกสาวหนูก็มานำหลานสาวก็มานำกัน
พี่สาว โอ้ไปหาคุณป้าเร็ว
มาลูกหวัดดีป้าลูกเร็ว
ไหนล่ะ
นี่ลูกสาวผม
แน่จำได้
หาคุณป้าเอ้ยกอดป้าเลยเออ
ไหนอะน้องจุ๋มมาเลย
ฮะ
นี่น้องจุ๋ม
จุ๋มนี่
อ้าวโอ้ยมือนั่นมือนั่นนุ่งกระโปรงจำบ่ได้
เออ เออ
นี่
เออ
คนคือ
ลูกสาว
สาว
กันเนาะ
อ่า
เออ
คนคนกลางคนน่ะ
เออสอง
เป็นขี้ลายกูเก่าข้างงามกูเก่าเลย
งามกว่าเก่า
โอ้
พี่กันเหรอ
งามกว่าเก่า ไปหากินน้ำก่อนมากินน้ำก่อนมากินน้ำก่อน
อ่ะมามา หาเอ้ย
ยายหมี
โอ้ยหา หาดง
ป้าเอื้อย
มือนี่
ใหม่
ผม
มือนี่
ป้า
เอ่อย่ายย่ายคอกหนึ่งเครื่องหนึ่งน่ะ แบ่งให้น้องสาย
ครับ บ่
ป้าเอ้ย
ก็เลยยกย่ายของเจ้าของออกมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 
ฮะ
นี่หยัง
ไอ้นี่ดำออกมาลุเอาออกมาหรอผักมันด่างมันมันหนาฝนมันบ่ด่าง
อืม
มันถูกฝนเยอะก็เลยย้ายออกมานี่
ถ่ายเลย ครับเนี่ยโอ้ย
โอ้ ย
ก็ยังบอกแล้วว่าพี่สาวผมเพิ่นมีสุยางเขาต้อง
จ้ะ
อันเขามันว่าให้ยางน้ำคนรวยนะมันสิรวย
แม่นแม่นบ่ล่ะ
มาลูกมามาพี่
จังไหนกระตูนนักร้องบ่ได้ดอกมั้งคนขายต้นไม้เนี่ยแหละ
สาธุ เอ้ยเอ้ยมันมาสิได้เสียวหนึงเอ้ย
เขาไปร้านสาวเขาบอกว่า ไอ้กี้มันยังไม่ว่างเขาถ้ามันว่างเขาจะโทรไปคุยกันไป
บ่เป็นหยัง
ให้นะว่าไง
ครับบ่เป็นหยังเอ้ย
เออเพราะว่า
เข้า
ตัวตัวพี่เองก็ว่าเอแต่เบอร์ของเอท่ายมันบ่สวยเอาไว้เฮ็ดพวกไลฟ์พวกอย่างก็ได้อยู่
เนาะ
ของพี่น่ะยังค้าอยู่แต่เบอร์ที่ใส่จริง ๆ พี่เปลี่ยน เบอร์เบอร์เบอร์นั่นน่ะที่มันมีเม้มซื้อคนอีหยังไว้พี่ก็ค้าอยู่แต่พี่บอก
อืม
บอกบ่ได้ใส่อะอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเบอร์เขา
เออ
ถามว่าดีบ่ดีจริงๆดีจริง
ดีเอ้ยเราบอก
ๆน้องสาวนะถูกหวยนะมันชอบเล่นหวยหาน้อยหวยหุ้นนะยังถูกแม่งถูกมือมือสองสามงวดวนไปวนมาอยู่นั่นล่ะ
โอ้โห เออ
นี่เด็ดโต๊ะเผือก
เมื่อวานนี้ก็ถูกสองสามรอบ
สู้ถือไว้เนี่ย
ก็หวยอย่างนั้นนะโบ
ห้าน้อยเนี่ยบอกไง
จ้า
เอ้ยบ่ซื้อ
เดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ ถูกกันน่ะนะจริง
บ่ซื้อหวยโกสัมพีนะมันซื้อห้าน้อย เอ้ยเห็นน้องเหรียญมาลำเลียงอยู่แม่นว่ะ
เหรียญสิแล้วกับแม่นผู้ใดเออแม่นผู้ใดเนอซ่อมอะที่ซ่อมเหมือนนั่นเบิ่งตอนซ่อมไว้แข้งหกแปดนะแม่มันเราเหเอเจ้าเนี่ยมันเอกลมมันสอบเบิ่งเนาะ
อ่า
เรากลมกลม
ครับ
พี่เห็นหมอลำคนซ้อมกันน่ะ หมอลำคนหนึ่งอยู่ฮานอยเขาบอกว่าเขารวยรวยบางสิเนาะแล้วเขาเขาบอกว่าเขามีคนโอนเขาตังให้เขาทุกมือทุกมือเพราะว่าเขาเป็นเจ้ามือหวย
เออ
แต่มีคนหนึ่งแทงหกแปดเด้อกลมมางั้นงวดที่แล้วมันถูกสามเจ็ดกับหมอลำนั่นแหละหมอลำว่า
เอา
ฝัน
งอปลานั่นบ่
หกแปดเดี๋ยวเอ้ย
จ้า
เขาซ้อม
เนี่ย เราสอบเราเราเราเอ่อว่าหมอลำบอกว่าฝันสามเจ็ดนั่นละบ้านนั่น
ลาไปเอาอันนั้นมาชุดหนึ่งลูก
อืม
ไอ้
ถือนำโอ้ยอย่า
ไอ้
เอ้
อยู่นี่
ครีมกับสมุนไพรอะ
ยเก่งเก่ง
สุดยอดเอ้ยเฮา
เก่งเอาน้ำมาให้พี่ๆกันหน่อยกินน้ำกันก่อน
จ้า
ไม่ได้เพราะน้ำว่างไว้พุ่นละเอ้ย
นี่นี่เพาะให้น้องสาวดิเนี่ยเขาบ่มีเวลาเนี่ยเพาะให้เขาเนี่ย
อีหยังเอ่ยนั่นน่ะ
นี่ยังไง
เอ่อออดิบ
เอาดี
อ๋อเพาะอ๋อเอ่ยมามาแบ่งเพาะให้เพิ่น
นี่นี่นี่
เอ้ยนี่
ต้นเนี้ยหลายตังค์
เออตัวนี้
มันมัน
มันดัง
มันด่างสวยคักเลย
ครับจ้ะ อ่ะ
ต้นเนี้ย
ใส่เอ่ย
สงสัยหัวจะชอบอยู่ในนี่นะมั้งดูน่ะ
โอ้
ออดิบบ่เคยได้ขนาดนี้จ้าเตือยา
เท่าไหร่เนาะ
ปันนี่ปันนี่ปันนี่นั่นแหละ
ครับ
อ๋อ
บ่บ่บ่ค่อยขึ้นปานนี้เหนื่อยเนาะ
บอบอบอที่ให้เอไปยังอยู่บ่ พี่ว่าที่ให้เอไปนะวันนั้นน่ะ
ยังยังอยู่แต่ว่าหายไปใบหนึ่ง
จังมัน
แม่นบ่
จังมัน
เออ
มันชอบน้ำเด้อรดน้ำมัน
บ่
จ้ะมันชอบน้ำแฉะแฉะมีมีน้ำแฉะแฉะถ้าใส่กระถางมีมีพื้นรองจังสั่นยิ่งดี
ครับ ใช้หน้าใบบ่เอ่ย
จ้ะ
ผมอยู่สิตลอด
จ้ะมันชอบอยู่สิเนี่ย
คืองามแต่เอ้ยนี่
นี่หน้ากากฟาโรห์เนี่ย
เอ้ยฮะ
นี่นี่กระดาษด่างนั่นน่ะ
อ๋องามแฮงนี่
อู้อยู่ในสวนตอนนี้แตกนอเต็มเลย
ว่า
จ้ะ
พี่โอ
เอื้อยมีอีเบี้ยซ้ำ
มี
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะใหายอยู่กับ
เดี๋ยวกันดีวะ
เอ้ย
เห็น เห็นน้องเอบอกว่า มาแบแล้วแต่มากับน้องโอสั่น
มา
บ่ถูก
ลาตัวเบิ่งต้นไม้ของเอื่อยที่ล่ะ
โอ้ยใจใจดวงพอดีแม่ฮะ
อันนี้บ่แม่มันบ่เอื้อยนี่
นี่แม่มัน
โอ้ตัวเบิ่ง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเอตอนนี้แม่มันกำลังออก
ไปไปไปเบิ่งไปไปชมสวนเลยก่อนมาตามมามาชมสวนกันก่อน เอาโอ้ตามมาเอียงเอ่ยไว้ลาวาบ่
จ้าไว้แล้วว่า
ไหวแล้วว่าของเอื่อยกระดูกชัดขนาด
นี่เบิ่งครับ
น้องไพ่อย่าห่วงพี่เด้อพี่บ่คิดเอาไม่อีกดอกเด้อ
เลย
เอ้อ
ฮักค่ะฮักคือน้องอีหลีเด้อคือ
เอ้อ
ลางคนน่ะมาเขาก็จะมาห่วงว่า เดี๋ยวจะหาว่าว่าเป็นโสดแล้วไป
โอ้ยสบาย สบายเฮาพี่น้องเฮา
ว่านั่นเด้อค่ะคิดว่าเป็นพี่น้องกับพี่น้องเลยแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ป๊าดเอ้ย
พี่น้อง
จ้ะ
เอ้ย
อันเนี้ยเขานับใบขาย
อันนี้เอ้ยอ่าแฟนคลับ FC ของเอ๋ขันผ่านไปผ่านมาแวะมาหาพี่สาวผมเด้อเอ้ยสิยกไข่ได้นี่ แต่ว่าเอ้ยว่าโทษสีเลี้ยงเป็นวลาลาข้าแต่ร้องเพลงแล้วว่ะ
เดี๋ยวจะแก้เนาะ เออต้องมีคนเอ่อถ้าถ้าถ้าบ่ไปจะต้องมีน้ำรอขามันไว้เด้อ
จ้า
น้ำรอที่พื้นมัน
น้ำครับ
เออเราลืมใส่น้ำ
ฮะ
ตัวที่เราให้เราลืมใส่น้ำ
นี่แหล้วนี่เอ้ยเราสุดยอดเลยของเราเบิ่งแน่เบิ่งไทยไทย
ตายไปเลยแหละ
ตัวนี้เป็น
บรรยากาศ
เดี๋ยวน้องโออยาก เดี๋ยวเพื่อนหลังมาดอกรอจะฝากให้
น้องอันหนึงเด็กอืม
ครับเอื้อยครับ
มาเลยมาโอ้ตะเบิง
นี่เดี๋ยวบอลญี่ปุ่นแล้วค่ะนี่
โอ้ตะเบิงมานี่เขามา
นี่บอลญี่ปุ่น
โต
บอลยาญี่ปุ่นอ๋อเอาหนู
ว่า
ไล่ให้น้องลาออกจากงานที่นี่แบ่ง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 ซีกนี่ให้เขา
โอ้
อ้าวรถรถ
โอ้
อืม
รถ ซีกนี่พี่แบ่งให้โตได้นี่เอาไปเบิดเลยเด้อนี่เนี่ยเอาซีกเนี่ยเฮ้ยต้นใหญ่บ่ให้เด้อเดี๋ยวต้นใหญ่ถึงต้นไม้เด้อกล้วยนี่ให้
กล้วยยังเอ่ยนี่ได้
กล้วยกล้วยตัวนี้มันเป็นไอ้ทหารพานตูโตท็อปโตที่หนึ่งเขาอะ มันแพง
อะ เอ้ย
ใครได้หลายบาท
ร้านถือมาแหละอะ
แต่ของของ
โอ้
ของของหนู
โอ้
หนูเอามาให้เอ้ย
ของมีแบรนด์คือกันนี่เอ้ย
ฮะ
น้องสาวเพิ่นก็เฮ็ดแบรนด์
แม่ โอ้โห
อันนี้ อันนี้สิเป็นสมุนไพร
แม่
อ่า รักษาสุขภาพป้องกันโควิด
ห่วยมันจะบ่สวยกว่าเก่าซะเลย
อันนี้กินแล้วสุขภาพดี
อืม สวยเอ้ย
แล้วก็ครีม แล้วก็เซรั่ม
จ้า
ตัวนี้แบรนด์ของน้องเอง
อืม
จ้า
ของจุ๋ม
อ่า เอามาฝากเอ่ยบ่ลืม
บ่ลืม
อืมมาเริ่มพี่น้องเฮา
ขอบคุณค่ะ
อ่า
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมเน้นๆอะหันหันหลังหันหน้าให้กล้อง
จ้า เดี๋ยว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 เออ
อืมยกมือยกมือเอ้ย
โอเคอะยกมือ พี่สาวคนสวย
แล้ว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 รถเก๋ง
พี่สาว
ละ
จะใส่จะใส่ต้นไม้ได้เหรอรถเก๋งเธออะ
โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิกแล้วกันเดี๋ยวพี่ให้ต้นที่มัน มันติด
ให้น้องอุ้มไปให้ว่านั่นของ
อุ้มเลยวางเลย
ว่าง
ว่า
วางเลยมันจะแค่ต้นไม้ให้น้องเอ
เงื่อนเอื่อยคักเนาะ ว่างใส่กันได้ตัวเนาะเอื้อย
เคยว่าเอาใส่เสียงสิผมเคยได้ไง
นะ
เอาใส่เสียไหม เออเอาใส่เสีย
กระดาษด่างเลย
เบิ่งอ่าของเอื่อยครับ เบิ่งของเอื่อยใหญ่หลาย เสียง
อืม
คันเดียวพ่อกันล่ะครับ ผมกับเอื่อยผมเป็นจังซี่ล่ะครับ
บอลนาญี่ปุ่นได้ไปหรือยัง
เสียง
บอจ้ะบอหน้าล่ะกะ ไอ้สร้างอีหยังเขาน่ะนะเอ้ยเอ้ย
ใช่
ว้ายใจละลายเลย
ใช่เก็บมาให้ได้
นี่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 อันพี่น้องครับ
เอ้ยเอ้ย
อันนี่กันน้องไส้ครับเอ้ยสิเป็นจังซี่ครับ ประมาณนี้ของมักเด้มีความสุขเอ้ยว่าเบิ่งหมอลำอยู่ว่า
ไว้ลาวา
มึงหมอลำว่าห้าน้อยห้าน้อยตึกเอ้ยแล้วบ่มักซื้อแล้วว่าเออขายอันไม้ด่างต้นเดียวก็กลายแล้ว
นี่ไอ้ของเอ๋ยเล่างาม กระดูกชัดต้องเป็นแบบนี้
จ้ะแต่มันแก่แล้วค่ะค่ะมันแก่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ไว้ลาวา ไออันนี้ไอต้องเอาเขา
มันชอบมันชอบแฉะๆเด้อ
ขี้มน้องก็เอามาอันนั้นให้เอ้ยอยู่เด้
โอ้เพราะเพราะว่า
ใส่เห็นหมดเนอะเขาเอามาอยู่เด้
เออ ได้เอามาให้เขาว่ามีคนสั่งอยู่
อ๋อของเขาเอามาอยู่ของเอ้ยผมต่างหาก
จ้ะ จ้า
<laughs> ของเอ้ยผมก็ต่างหาก
แม่เอ๋ยโอ้ยสุดยอด
ผมมาให้เอ้ยสอนครับ พี่น้อง แฟนคลับ FC ผมให้เอื้อยสอน
เริ่มต้น
ผมว่าวิธีการทำมาหากินแบบใดให้เอื้อยสอนเฮากะสิร้องเพลงไปจน
โอ้ ย
เฒ่าจนแก่กะก็อยากร้องอยู่
เดี๋ยวน้องเอเปลี่ยนกระถางใหม่เด้อ
จ้าเฮาก็
เอเดี๋ยวให้มันตีก่อนเด้อจังเปลี่ยน
แม่นเว้ย
จ้า
โอ้ยงาม
รดน้ำหลายบ่เอ่ยเต้นต้น
โอ้ยชอบแท้ๆชอบน้ำชอบ
บ่
ชอบแฉะ
เอาแช่น้ำทั้งใส่เนาะเอ่ยเนาะ
ๆจ้า
นออ้วนขนาดเลยอ้ายเอ้ย
โอ้ย
นี่นอประมาณนี้เขาขายอยู่ประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสอง
นี่นะ
จ้ะนี่แหละ
อีดีจ้ะ
ถือถือ
อีหลีเด้อ
บุญ
ครับ
บ่แม่นบ่แม่น
คุณเอ๋ได้
คุณคุณสาธุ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 
บ่แม่นก็หลอกเด้อบ่แม่นหลอกเด้อ บ่แม่นหลอกเด้อ
น้องเอ้ยสอนน้องให้ได้เอ่อมีอาชีพเอ้ยเอ้ยนอกจากล่ำแล้วขันอยากขันอยากฟังล่ำมือแรกนี่สินั่งกินเขาวนำกันสิล่ำให้ฟัง
เรื่อง เรื่องจริง เป็น เออ
เออ
อันเรื่องล่ำนี่ผมก็บ่ย้านไผคือกันเด้
ไอ้ เนี่ยว่าแล้วว่า
บักเงาะมาแล้ว
เสียงเสียงดีดีขนาด
บ่ ย้านแต่บ่ได้ล่ำซั่นล่ะ
นี่อันนี้
โอ้ย
อุ้ยมันยังหน่อยอยู่เนาะไอ้จุ่มเอ้ย
เสียง เอ้ยเดี๋ยว
น้อยก็สิเลี้ยงเอาดอกเอื้อยตะเปาะแต่แปะมัน
บอล
บอกแปะ
นั่นนะ น้องอันหัดมาศึกษานี่นี่เอื้อมเอื้อยอยากเลี้ยง
ให้เอ่ยสอนวิซ่าเหรอ
ครับ
สอนวิซ่าให้
อืม
ๆอันเนี้ยถ้าถ้าเขาปลูกในดินจังเสีย
ครับ
มันจะไปเหมือนเหมือนต้นเผือกเขาเลยล่ะ มันจะแตกไหลไป
อืม
มันจะออกนอดีเนี่ย
อืมต้นนี้อิหยังเอ่ย
บอล
บอนหน้า
บอนหน้า
มีมีนี่มีไอ้นี่ด้วย
ญี่ปุ่นค่ะ บอนหน้าญี่ปุ่น
อืม
อันนี้มี
เอ้ยว่ายังก็อัดสร้าง
อันนี้มีสองสองไข่แล้วเนี่ย
สาม
ครับโอ้
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเข้าก็ได้สามเลยเนี่ย
ครับ
พอดีแหละมีลูกอยู่สองคน เมียหนึ่งคนพอเลี้ยงอยู่เนี่ยเอา
ลูกคนเมียเมียสองใส่ได้เนี่ย
จากแล้วล่ะก็จะไปหูบ่ล่ะก็ว่าเอาไปทั่วทีบมันตัวตามภาษาเออ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านในขี้ช้ากันเถอะได้เอ่ย
อยากอุ้มไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยนะ
มีน้องหลาย
ใจเย็น
ดูของแก
คนเอื่อยเนาะ
ระวังนะของแกสวยนะ
เบิ่งกัน
น้องบ้าถ่ายไว้
อันนี้บอลหน้ามันเมื่อย
วันนายญี่ปุ่น
อืมอืม
เขาก็เอาใส่ดิน
เดี๋ยวเอาดินใส่
ครับ ครับ
อ้าวถือ
โอ้จ้าถูกเลย
จ้ะ
ว้าว
อืม
อันนาญี่ปุ่น
งามขนาด
ใช้น้ำกันในบ่นี่เพราะว่าของโอทั้งปู
ใส่ละน้องจุ๋มอ่ะ
เนี่ย
เออ
ทั้งโอทั้งครูไปนะ
โอ้อันนั้นบ่ได้เด้อ
สิเลี้ยงไว้อย่างดีละเอื้อนนะ
เนี่ยจุ๋มออกข้างนอกดีกว่าเนี่ยมันไม่ค่อยดัง
ค่ะ
ต้องร้อนอ่ะท่านบัวดังให้ไปเลยก็จะเสียชื่อเสียง
สุดยอด
โอ้ยนั่นเองก็ได้นอมันแล้วเนาะ
โอ้แล้วเลยฮะ
อืม
นี่
มามามาใส่กระถาง
ไปนี่ว่าชมเอ้ยจัดการให้น้องสอนน้องได้นี่
เดี๋ยวสัก
สอนน้อง
สักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะได้เด้อเราแยกใส่กระถางไงหรือถ้ามีดินแบบแฉะๆลงดินเลย เหมือนบอลนะแล้วเขาเนี่ยล่ะเหมือน
อ๋อ ใส่ ครับ อีกแค่กัน อันนี้จะค่อยใส่น้ำมันเมื่อย
ใช่เอาตอนถ้าจะไปตอนนี้มีถาดน้ำเทน้ำไว้เลย
ฮะ อืม
ตั้งเลย
บอนหน้าญี่ปุ่นมีหกพันเลย
ใช่ ถ้าถ้าต้นถ้าต้นนี้อยู่ที่ประมาณแปดพัน
นี่บ่
ครับเขาสวย
โอ้สาธ
แต่เขาไม่ใหุ้เคี่ยวเหมือนที่พี่ให้ไปหรอกเด้ไอ้นี่เคี่ยวคือมันมี
มันมีหนอมันมีต้นขึ้นมาอีก
มีหนอแล้ว เขาจังซี่เขาบ่ให้ถ้าแม่ค้าเขาจะบ่
อ๋อ
เนาะ
ให้ อันนี้ถือว่าเอาไปจะได้ไปตั้งได้อีก
ได้สามต้น
สาธุเอ้ยสอนน้องทำมาหากิน
แหม เออ เออ
ของน้องโอก็ได้สองหนอคือกัน
จะ
บอลดัง
สามได้นั่นอยู่นี่มีมีเขี้ยวสองเขี้ยวคือกัน
สามเหรอ อ๋อครับผม
ทอได้ทอกันแหละ
บอลดัง
ครับผม
เอ้ยนะ
จ้า
เอ๊ะว่าสิมาหาเอ้ยสร้างมันเสื่องแล้วเสื่องอีกจังไหมน้อง
เครื่องเขาเมืองนี่เมื่อกี้เนี่ยเขาเอาแม่ค้าเขามาเอาไปแม่ค้าเขามาเอาไป ค่ะเออเขาเอาไปจากต้นบุนี่เมื่อกี้เนี่ยโอ้เบิดก่อนนี่จากน้องเอซะเนาะว่ะ
<laughs>
มันซาแดดแล้วคุณบอก
จ้าเจ้าตัว
เมื่อวานนี่ให้กับเขาคอยเขาบอกว่าเออเขากลับจากไอ้
เมื่อไอ้
มาล่ำงาน
หมอลำเขาจะมาแวะหาสั่นก็เห็นเบิ่งในคลิปอยู่โอ้สงสัยมาหลายคนเฮ็ดกับเขาวเต็มโต๊ะเลยเหรอ
นอก เอ้ยส่งไป
อันถ่ายถ่ายภาพนิ่งไหม
ค่ะมาจะได้
นอก
เอ้ยเอ้ยน้องขออย่าถ่ายรูปเอ้ย
นอกกระจุม
ครับมา
ครับพี่น้องครับ มีความสุขหลายครับ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเจนล่ำเลืองเอ่ยกับเบิงให้กำลังใจมื่อนี้ผมนำมาหาเอ่ยคิดฮอดเอ่ยรับปากว่าสิมาหาบ้าน นอกลุกบ่ขึ้นมื่อนี้เลยมาหาเอ่ยเอ่ยก็ให้ของฝากนี่ยังบ่ทันหมดเลยครับ ยังให้ทั้งโอให้ทั้งน้องจุ๋มให้ทั้งน้องเอ๋ยังอีกเสื่องไว้ทาน้องอยู่กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเอ่ยเด้อฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ สุผู้สุขคนขัดต้องการไม่ดัง ผ่านมาหาเอ่ยโทรหาเอกก็ได้เอสิพามาเองครับ พี่กิมไลท์ไม้ด่างแห่งปลาจีนมุ้ยผู้ใดยิ่งไงสำเอ่ยผมครับ
อืม
ฝากไว้น้ำแน่ฝากติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจเอแน่กันละกันครับผมโอ้
โอ้มาทำ
ครับ
ได้ไหมเขามาหาได้ด้วยเหรอ
โอเดียวกันที่เสื่องเหรอครับผม
ใช่
กำลัง เอ๊ะหมอนี่
เสื่องเราว่าซั่นว่า
เออ เจ้า
ยันคนต่ำของเฮา
บ่
อ้าว
ครับ
อือฮึ
อันนี้เอื้อยอันนี้เอื้อยไห้เมิดครับ
เอื้อยให้ ให้ไปตั้งแม่ให้ไปเริ่มต้นเด้อล่ะเด้อเราอะ
เอื้อยไห้ สอนน้องทำมาหากิน
แม่นอืม
สอนน้องทำมาหากิน เอื้อยชาตินี้ก็ใส่ว่าเมิด แต่ว่าอยากให้น้องอยู่ได้ เพราะอาชีพน้องก็เป็นอาชีพนักร้อง
ครับ
แล้วว่าให้กำลังใจน้องนุ่งครับแต่ไงกากราบขอบคุณเอื้อยหลายๆด้วยเด้อขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณขอบคุณ FC สุผู้สุคนครับเห็นเรื่องให้กำลังใจนะครับฝากติดตามในกันละกันครับ ผม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดี
ค่
ับ
ครับ
ะ
นี่ช้างขาวกำลังออกมา
ยังไง
โอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูนี่ใจละลายแล้วก็